ฮัลโหล เพื่อนสายลอบเร้น ลุยลากดาบ ฟาดขาดสามศพใน5วิอยู่ไหน มามุงทางนี้ วันนี้เราขอพาไปเที่ยวญี่ปุ่นยุคเซ็งโกกุ ที่ไม่ได้มาเที่ยวเล่นนะ แต่มาเป็นมือสังหารซ่อนกิโมโน เกมนั้นก็คือ Assassin's Creed Shadows ภาคใหม่สดซิ่งจากซีรีส์ Assassin ที่คราวนี้ลากเราข้ามโลกจากยุโรปไปถึงดินแดนซามูไร พร้อมตัวละครใหม่สองคนสองสไตล์ บอกเลย ใครชอบสายเนื้อเรื่องแน่น เกมลอบเร้นสนุก หรืออยากซิ่งกลางญี่ปุ่นโบราณ โดนแน่ เรื่องราวเกิดขึ้นในช่วงยุคเซ็งโกกุ ที่ญี่ปุ่นกำลังวุ่นสุดๆ มีการแย่งอำนาจกันทั้งเมืองเหนือเมืองใต้ ประมาณ Game of Thrones เวอร์ชันญี่ปุ่น พระเอกนางเอกของเราคือ Naoe ลูกสาวของนักนินจาผู้ภักดี เป็นสาวลอบเร้นไต่หลังคา โยนควัน แอบเข้าวังได้แบบไร้เสียง เหมือนแม่ชีมีมีด Yasuke ซามูไรชาวแอฟริกัน อิงจากบุคคลจริงนะ เป็นนักรบที่ได้รับความเคารพจากโชกุน มีดาบหนัก ฟาดทีคือพื้นสั่น ทั้งสองมีเป้าหมายต่างกัน แต่ดันต้องมาร่วมทาง เพราะโชคชะตาและเงื่อนไขของโลก มิตรภาพ ความแค้น และความยุติธรรม ถูกตีแผ่ออกมาเรื่อยๆ ผ่านการเดินทางและภารกิจ ดราม่าคือมีนะ เช่น Yasuke ต้องเผชิญกับการเหยียดและคำถามว่าซามูไรแท้ต้องเป็นคนญี่ปุ่นเท่านั้นหรือเปล่า ส่วน Naoe ต้องเลือกระหว่างหน้าที่กับความรู้สึก ลับลวงพรางมาครบ เล่นได้ทั้ง Naoe และ Yasuke แต่ไม่ใช่แค่สลับตัวเปล่าๆ สองคนนี้มีสไตล์ที่คนละโลก ถ้าเล่น Naoe เดินเงียบกริบไต่กำแพง วาร์ปบนหลังคา มีอุปกรณ์สายลับเช่น ตะขอเกาะ ผ้าคลุมล่องหน ควันพิษ มีระบบตรวจจับศัตรูผ่านผนังด้วยนะ ถ้าเผลอโผล่ออกไปกลางวงศัตรูคือ RIP ได้ทันที ถ้าเล่น Yasuke ไม่ต้องแอบ ฟาด โขก ทุบ เดินเข้าบ้านศัตรูหน้าตาเฉย แล้วถามว่าใครมันยุ่งกับหมู่บ้านฉันวะ แล้วก็เปิดสงคราม มีระบบ parry combo ท่าพิเศษ เป็นซามูไรแท้ๆ ที่ขัดกับสไตล์ Assassin แต่เท่บาดใจ แผนที่ใหญ่เวอร์ เดินจากปราสาทไปถึงชายหาด จากวัดบนเขาไปยังเมืองชายฝั่ง ผ่านหมู่บ้านชาวประมงที่มีเด็กวิ่งเล่น แมวหลบอยู่ใต้สะพาน มีระบบฤดูกาลด้วยนะ หิมะตก ใบไม้ร่วง ฝนสาด ทุกอย่างเปลี่ยนแผนได้ เช่น หิมะจะทิ้งรอยเท้าไว้ ทำให้เราซ่อนยากขึ้น แต่ละเมืองมีตำนานท้องถิ่นให้ฟัง เช่นตำนานวิญญาณในป่า หรือนักรบเงาที่คุ้มกันศาลเจ้า การเดินทางมีทั้งขี่ม้า เรือ และวิ่งเหยาะๆตามสไตล์นินจา เกมนี้ไม่ได้เล่าแค่เรื่องภารกิจฆ่า แต่เล่าถึงการมองโลกคนละมุมของตัวละครสองคน Yasuke มองว่าการฆ่าคือหน้าที่เพื่อปกป้อง Naoe มองว่าการฆ่าคือความจำเป็นที่ไม่มีใครเลือกได้ และเมื่อทั้งสองคนต้องร่วมมือกันแบบไม่เต็มใจ คำถามเรื่องศีลธรรม ความถูกต้อง และอดีตที่ฝังใจก็เริ่มประทุขึ้นทีละนิดทีละนิด ภารกิจหลักของเกมคือ การร่วมมือกันของ Naoe และ Yasuke เพื่อล้มล้างเครือข่ายอำนาจที่กดขี่ญี่ปุ่นยุคเซ็งโกกุ พร้อมเปิดโปงความลับเบื้องหลังองค์กรลับที่ชักใยทุกอย่างจากเงามืด ภารกิจหลัก ลอบสังหารขุนนางที่มีอิทธิพล เจาะปราสาทเพื่อขโมยเด็กเอกสารลับ ปกป้องชาวบ้านจากการยึดอำนาจ เปิดโปงข้าศึกที่ปลอมตัวเป็นพันธมิตร ภารกิจส่วนตัว Naoe กลับบ้านเกิดเพื่อปิดบาดแผลในอดีต Yasuke เผชิญกับกลุ่มซามูไรที่เหยียดเชื้อชาติ ภารกิจร่วมกัน สลับตัวละครทำงานร่วมกันเช่น Naoe แอบเปิดประตู Yasuke สร้างความวุ่นวาย มีฉากที่ต้องเล่นประสานจังหวะระหว่างสองคนแบบลุ้นๆนะ ภารกิจรอง ตำนานวิญญาณ ตำนานศาลเช่า คำสาปหมู่บ้าน สะสมโน้ตลับจากนินจาที่เคยล้มเหลวภารกิจมาก่อน ปลดล็อกความทรงจำของ Naoe และ Yasuke ผ่านภารกิจพิเศษที่บอกเล่าช่วงชีวิตก่อนเรื่องหลัก เกมนี้ใช้พัฒนาเวลานานเกือบ 5 ปี แต่ก็มีดราม่าเบื้องหลังนะ เช่น มีคนบางกลุ่มในญี่ปุ่นไม่พอใจที่เอาซามูไรเชื้อสายแอฟริกันมาใส่ในเกม Ubisoft ตอบว่า Yasuke มีตัวตนจริง และเขาคือซามูไรจริง ๆ ในประวัติศาสตร์ การถกเถียงทำให้คนยิ่งสนใจว่าเกมจะเล่าเรื่องนี้ยังไง แล้วบอกเลยว่า เขียนดีมาก ไม่ฝืน ไม่ขัด มันดูเป็นธรรมชาติมากๆ เกมนี้คือการกลับมาของ Stealth จริง ๆ ไม่ใช่แค่ Action RPG มีตัวละครสองคนให้เลือกแนวการเล่นตามสไตล์เรา โลกญี่ปุ่นคือบรรยากาศใหม่ที่สดและน่าอยู่มากเลย ภารกิจมีความหลากหลาย มีเนื้อหาเชิงประวัติศาสตร์แทรกแบบน่าสนใจ ใครเบื่อภาคเก่าๆที่ยาวเป็นร้อยชั่วโมงแต่เนื้อไม่แน่น ภาคนี้คือกลมกล่ำเลย ในโลกที่ใครหลายคนพยายามจะเอาตัวรอดคนเดียว เกมนี้เล่าถึงสองคนที่ต่างกันสุดขั้วแต่ต้องเดินร่วมกัน โดยไม่มีทางรู้เลยว่า ใครจะไว้ใจได้แค่ไหน ถ้าคุณเคยรู้สึกว่า โลกนี้มีแต่คนไม่เข้าใจเรา ลองเปิดเกมนี้ดู แล้วปล่อยให้ Naoe กับ Yasuke เล่าให้คุณฟังว่า บางครั้งการเปลี่ยนแปลงโลกก็เริ่มจากแค่คนสองคนที่ไม่ยอมถอยให้ความกลัว แล้วเจอกันบนหลังคาญี่ปุ่น สวมฮู้ดหยิบดาบ แล้วไปลุยกันเถอะ ญี่ปุ่น